นักศึกษาเรามาดูกันต่อเนาะในวิชาระบบใบสำคัญนะในวิชาร่วมค้าระบบใบสำคัญในหัวข้อเรื่องระบบใบสำคัญ ครั้งที่แล้วเราดูใช่ไหมว่าวิธีการระบบใบสำคัญเป็นอย่างไรมีกรณีที่มีจ่ายเช็คหรือยังไม่จ่ายเช็คทำยังไงใช่ไหมมีขั้นตอนยังไงเนาะต่อมาเรามาดูกัน วิธีการจัดเก็บใบสำคัญ เราจะเข้าแฟ้มลูกนะโดยแยกเป็น2ประเภทนะคะคือประเภทที่ยังไม่ได้จ่ายเงิน กับประเภทที่เราจ่ายเงินแล้วนะในทั้งสองประเภทนี้ ยังไม่จ่ายเงินหรืออีกประเภทเรียกว่าจ่ายเงินใบสำคัญครั้งจ่ายก็ได้นะดังนั้นเมื่อเราบันทึกบัญชีไปแล้วว่าถ้าเราไม่อยากจ่ายเงินเราก็เอาใบสำคัญนั้นบันทึกเก็บเข้าแฟ้มไว้ก่อนนะพอถึงเวลามาถึงจะค่อยเอามาจ่ายนะคะต่อมาในแฟ้มที่จ่ายเงินแล้วนะคะเราก็ต้อง เรียงลำดับเลขที่ของใบสำคัญด้วยว่า เพื่อให้เราทำไมคะเพื่อให้เราด้วยได้ค้นหาสะดวกได้ง่ายเนาะและเรียงตามเลขที่เช็คนะคะเรียงตามตัวอักษรระดับกอไก่ถึงฮอคู่นะคะเพื่อให้เรา หาได้สะดวกขึ้นเนาะต่อมา การบันทึกบัญชีของใบสำคัญมีอยู่2วิธีคือบันทึกตามใบสำคัญกับทะเบียนจ่ายเช็คเรามาดูวิธีแรกกันก่อนคือบันทึกตามอะไรคะตามใบสำคัญดังนั้นในรูปแบบตามใบสำคัญนะลูกนะก็อันนี้ต้องได้รับการตรวจและอนุมัติการจ่ายเงินแล้วนะคะโดยมีทั้งซื้อสินค้าซื้อวัตถุดิบและซื้อสินทรัพย์ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะรวมถึงชำระเงินกู้และตั๋วเงินจ่ายด้วยนะถึงมานำบันทึกบัญชีนะคะเรามาดูกันว่าทะเบียนใบสำคัญนี้โดยทั่วไปมีรูปแบบอะไรบ้างดังต่อไปนี้หนึ่งคือมีวันที่บันทึกที่เกิดรายการนะคะ ที่เกิดรายการนะที่เกิดรายการสอง เลขที่ใบสำคัญ ที่นำมาบันทึกว่าเป็น เลขที่สำคัญลำดับที่เท่าไหร่ถึงมาบันทึกสามมีนะคะมีผู้รับเงินนะผู้รับเงินนะ สี่คืออะไรคะคำอธิบาย รายการต่างๆในใบสำคัญว่าเป็นซื้อเป็นขายเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะเป็นซื้อแล้วซื้ออะไรกลับมาเนาะต่อมาเงื่อนไขต่างๆว่ามีชำระหนี้อะไรไหมอย่างเช่นอะไรลูก2/10อะไรเงี้ย N/30 อะไรประมาณนี้คือเงื่อนไขต่างๆที่เรามี ในระบบใบสำคัญ6อะไรคะ6คือการจ่ายเงินการจ่ายเงินเนี้ยเราบันทึกวันจ่ายนะและที่เช็คสั่งจ่ายเมื่อไหร่นะคะ8คืออะไรคะ8คือเครดิตใบสำคัญตรงนี้สำคัญจ่ายเนี่ยบันทึกจำนวนช่องรวมและใบสำคัญแต่ละฉบับรวมกัน5เดบิตช่องต่างๆเนาะดังนั้นในทั้งหมดรายการตัวนี้เรามาดูช่องรายการกันว่าตัวอย่างใบสำคัญมีอะไรบ้างหนูดูหนึ่งนะคะ1นี่คือ1ใช่ไหมคะคือมีเลขที่ใบสำคัญ2คืออะไร วันที่และ2คือเลขที่3คืออะไรลูกผู้รับเงิน4คืออะไรคำอธิบาย5คืออะไรเงื่อนไข 6คืออะไรคะ6คืออะไรคะ6คือการจ่ายเงิน7คืออะไรคะ7คือช่องเครดิตใบสำคัญต่างๆเห็นไหม เดี๋ยวดูในช่องการจ่ายเงินมีทั้งวันที่และอะไรคะเลขที่เช็คใช่ไหมคะและ8คืออะไรคะช่องทางด้านเครดิตนะด้านเดบิตนะคะคือมีซื้อสินค้า ค่าขนส่งเข้าใบกำกับภาษีซื้อและภาษีซื้อใช่ไหมคะและบัญชีอื่นๆอะไรคะลูกเช่นอะไร ชื่อบัญชีอะไรแล้วแต่เราจะมีบัญชีเนาะเกิดขึ้น และจำนวนเงินนี่คือรูปแบบอะไรคะรูปแบบใบ ทะเบียนใบสำคัญนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะต่อมาเรามาดูการบันทึกบัญชีของใบสำคัญนะคะคือจะเดบิตซื้อสินทรัพย์ค่าใช้จ่ายเงินกู้และตั๋วเงินจ่ายนั้นแต่อยู่ทางด้านเดบิตนะคะและเดบิตอะไรอีกภาษีซื้อและเครดิตนะคะเครดิตใบสำคัญจ่ายและเลขที่ของใบสำคัญนั้นๆที่เราเกิดขึ้นรายการนะคะต่อมาทะเบียนการจ่ายเช็คเรามาดูการทะเบียนในการจ่ายเช็คการจ่ายเช็คทุกรายการก็ต้องมีทะเบียนกันมีรูปแบบอะไรบ้างมีหนึ่งนี้นะคะหนึ่งคือวันที่จ่ายเช็คเลขที่เช็คผู้รับเงินใช่ไหมคะเลขที่ใบสำคัญช่องทางด้านเดบิตสำคัญจ่ายเงินและ เครดิตส่วนลดรับและธนาคารเรามาดูตัวอย่างแบบฟอร์มกันเป็นแบบนี้ นี่คือทะเบียนการจ่ายเช็คนะคะช่องแรกคือช่องวันที่ที่ต้องมี ช่องที่สองคือช่องอะไรคะเลขที่เช็คใช่ไหมคะช่องที่สามคือช่องอะไรคะผู้รับเงินช่องที่สามช่องที่สี่คือช่องเลขที่ใบสำคัญช่องที่ห้าคือช่องอะไรคะเครดิตใบสำคัญจ่ายและช่องที่6คืออะไรคะเครดิตนะคะช่องส่วนลดรับและช่องธนาคารโอเคเนาะนี่คือตัวอย่างหน้าตาของทะเบียนการจ่ายเช็คต่อมาเรามาดูการบันทึกบัญชีเห็นเมื่อกี้ไหมคะตอนที่ทะเบียนใบสำคัญ ใบสำคัญที่อยู่ทางด้านเครดิตเรากลับฝั่งมาแล้วเดบิตจะต้องเป็นใบอะไรคะใบสำคัญนะคะเดบิตจะต้องเป็นใบสำคัญนะเดบิตนะเป็นใบสำคัญนะส่วนเครดิตต้องเป็นอะไรคะธนาคารและส่วนลดรับถ้าเรามีส่วนลดรับเราก็ต้องใส่ส่วนลดรับทางด้านเครดิตนะคะต่อมา การผ่านรายการแยกประเภทก็เหมือนผ่านรายการแยกประเภททั่วไปที่เราเคยผ่านรายการเนาะโอเคเหมือนกันเนาะ อย่างนั้นแต่เราใช้อักษรย่อคำว่าอะไรคะคือทศนะคะ และของทะเบียนก็คืออะไรคะทช ทะเบียนจ่ายเช็คเนาะตัวอักษรย่อมันนะคะต่อมาเรามาดูโจทย์นะเขาบอกว่าอะไร ในโรงงานอาดีจิกเนี่ยใช้ระบบใบสำคัญเพื่อควบคุมการจ่ายเงินใช่ไหมคะควบคุมการจ่ายเงินเนาะรายการค้าบางส่วนเดือนมกราคมมีดังนี้1ซื้อวัตถุดิบเท่าไหร่คะ 40,000 บาทมีภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ใช่ไหมคะและเงื่อนไขตามนี้นะคะเสร็จแล้วจ่ายค่าขนส่งให้บริษัทไทยขนส่งเท่าไหร่คะ380 บาท และจ่ายค่าไฟฟ้าภูมิภาคไอตัวเนี้ย 1,000 กว่าบาทเนี้ยเท่าไหร่คะเขารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว นะคะก็รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วใช่ไหมคะรวมภาษีใช่ไหมคะรวมแล้วนะตรงเนี้ย ค่าพื้นที่เราต้องถอดแบบมันออกเนาะเสร็จแล้ววันรายการที่10เลยคะซื้อวัสดุจากห้างหุ้นส่วนเท่าไหร่คะ3,200 บาทมูลค่า มีภาษีค่าเพิ่ม 7% ชำระ ของเมื่อวันซื้อมาวันที่2เสร็จแล้ว ซื้อเครื่องจักรอีกเท่าไหร่คะ 240,000มูลค่าภาษีค่าเพิ่ม 7% แล้วก็ชำระหนี้เมื่อวันที่ 10 มกราคม เสร็จแล้วซื้อวัสดุจากโรงงานอะไรคะเสรีวัฒนะ 55,000 บาท มูลค่า 7% และมีเงื่อนไขในการชำระเงินนะคะต่อมา จ่ายค่าขนส่งเหมือนกันเท่าไหร่คะ440 บาทนะคะเสร็จแล้วนะคะซื้อวัตถุดิบจากร้านวรคุณเท่าไหร่ 8,000 บาทมีภาษีค่าเพิ่ม 7% จ่ายเงินเดือนพนักงานเท่าไหร่คะ 42,000 บาทค่าแรงเท่าไหร่คะ75,000 บาทนะคะเสร็จแล้วเราดูนะคะใบสำคัญจ่ายนะคะให้ทำอะไรเขาให้ทำทะเบียนใบสำคัญทำทะเบียนการจ่ายเช็คและแยกประเภทที่เกี่ยวข้อง